อย่ากดพลาดนะ เออ โอ้โห เดี๋ยวนะ แล้วเครื่องมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ patch ใหม่กับเซิร์ฟใหม่ Lara Croft จากเกม Tomb Raider ก็เข้าเซิร์ฟหลักกันสักที และใช่ครับผมนางไม่โดน nerf เลย โดยคลิปนี้ผมก็ไม่ได้จะมาโชว์จุกตึงจุกแซบอะไรหรอกนะ ผมแค่จะมาเล่น perk ใหม่นั่นคือ perk ผู้เชี่ยวชาญ ที่เมื่อเราคุ้ยกล่องอ่ะเราจะได้โทเค็นมา จะเก็บได้สูงสุดคือสามโทเค็น และหลังจากนั้นนะถ้าเกิดเรากด skill check ตอนปั่นไฟแบบ perfect อ่ะจะทำให้โทเค็นหายไปทั้งหมดเลย แล้วแต่ละอันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นน่ะหายไปโทเค็นละ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราฟาร์มมาครบอ่ะมันจะหายไป สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย โดยก็มา combo กับ perk ของเซเบิลนั่นคือแมงมุมทอใยที่ถูก buff มาค่อนข้างเก่งเอาเรื่องเลยนะ โดย perk นี้เนี่ยถูก buff ให้เวลาในการสวดอ่ะไวขึ้น สอง เท่าจากเมื่อก่อนเลย โดยจะใช้เวลาในการสวดในห้อง V แค่ หกสิบ วิ จากเมื่อก่อนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ สองนาทีนั่นแหละ คือการที่มันสวดไวขึ้นขนาดนี้เนี่ย มันทำให้คนที่เอา perk นี้มา มีเวลาในการทำอย่างอื่นเยอะขึ้นอย่างมากเลย โอเค แล้วก็ส่วนความสามารถของ perk นี้เนี่ย เมื่อเราสวดในห้อง V จนเสร็จอะจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของเครื่องทุกเครื่องในแผนที่หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลย แต่จะแลกกับการให้เราจะเจ็บตลอดทั้งเกม ถามว่าคุ้มไหม กับการที่เราต้องเจ็บทั้งเกม ถ้าเกิดเราเจอทีมดีปั่นไฟไวอะคือมันโคตรจะคุ้มเลยครับผม แต่ถ้าเราเอาสอง perk นี้เนี่ยมา combo กับเฟืองแดงอีกทีหนึ่งเนี่ย ที่ถ้าเกิดเรากดใช้อะเปอร์เซ็นต์ของเครื่องนั้นจะลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์น่ะและเมื่อทั้งหมดมารวมกันน่ะเครื่องปั่นที่เราใช้เฟืองแดงไปอ่ะจะต้องปั่นแค่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง คือแบบถ้าเกิด killer โดนแบบนี้เนี่ยจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยเพราะว่าถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้เฟืองแดงกับเครื่องปั่นไฟทุกเครื่องอะแต่เครื่องทุกเครื่องในเกมมันก็หายไป สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะแล้วก็บวกกับการให้เรายังสามารถฟาร์ม stack perk ได้แบบเรื่อยๆอีกด้วยใช้ perk สามการประเมินกับตามหากล่องง่ายด้วย perk นี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถคุ้ยกล่องเดิมซ้ำได้ แล้วก็อันนี้คือมองเห็นออร่ากล่องเลยใกล้ๆนั่นแหละ บอกเลยว่าเซตนี้โดนเราปั่นไฟไปทั้งเกมแน่นอน โอเค ก็จะมีจะทำนี้จนในเกมกันดีกว่าเนาะไป Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุด สั่งซื้อง่ายจัดส่งไว เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์ และอย่าลืม โค้ดPeeyin รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ เอ๊ะด่านนี้ปรับใหม่หรือยังไงเนี่ยทำไมเลดูมันแปลกๆ โอเค คุยกล่องก่อนเลย โอ้โห เป็น The Night ด้วย ได้ข่าวว่าปรับใหม่มานี่ ไม่รู้ว่าห้องใต้ดินอ่าได้กล่องปั่นไฟโอเค อันหนึงค่อนข้างแจ๋วอยู่ ไม่รู้ว่าห้องใต้ดินอยู่บ้านใหญ่ไหม ฉะนั้นขอลองดิ่งมาตรงนี้ก่อน โอ้โห ตรงนี้ไม่มีกล่อง แปลว่าห้องวีอยู่บ้านเล็ก ผมต้องไปนั่งสวดภาวนาบ้านเล็กใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วเพื่อนคือเริ่มปั่นกันไปแล้ว จะโดนด่าไหมเนี่ย นี่ไงกล่องอยู่ตรงนี้ แล้วคือ perk เนี่ยมันเหมือนจะปรับขึ้นมาจากเมื่อก่อนเยอะมากนะ เมื่อก่อนมันต้องสวดประมาณสองทีอะตอนนี้เหลือแค่นาทีเดียวก็ก็โอเคอยู่มั้ง โอเค ขออนุญาตเสกก่อนหวังว่าเพื่อนคงไม่ล่าลงมา โอ้โห เพิ่งเห็นนะลาล่าตอนสวดภาวนาคือแบบ โอ้โห หลับตาปีเลยน่ารักจัด เอ๊ะ แต่มันก็สวดไวเอาการนะ แป๊บเดียวคือผมจะสวดเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อก่อนนี่โอ้โหกว่าจะสวดเสร็จ เพื่อนล้มมาแล้วประมาณสามรอบอะกว่าจะได้ เรียบร้อยสวด อืม สวดเสร็จจนได้ เอ้า แล้วมีใครโอ้โห killer ใส่อิทิเลียมาตายละมา stack อือหือ stack ที่ สองผมมาละ แล้วก็ stack ที่สามผมน่าจะกำลังมาได้อีกไม่นะอืมโอ้โหได้กุญแจด้วยโอเคเอาไปใช้ม่วงวางข้างล่างกันแหละมาไหนลองมา test ดูซิว่า อย่ากดพลาดนะ เออ โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วเครื่องมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่เอาจริงมันก็เสียเวลาเอาการอยู่เหมือนกันนะกว่าเราจะแบบได้เล่นเซตเนี่ยคือเพื่อนแบบล้มโดนแขวนไปเลยอ้าวกั้นเครื่องอีกไม่เป็นไรเครื่องโดนกั้นเราก็มาคุยกองก็ได้ขอสักแบบ stack หนึ่ง อืมโอ้โหได้กุญแจแดงโอเคเราเห็นโอกาสรอดของเราแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนแต่หมดแล้วก็หาหลุมแทนมาไหนลองสัก stack ดีว่ามันจะเหลือสักเท่าไหร่กันเชียวหวังว่าจะกูเช็คจะจะเด้งกันมาโอ้โหหายไปอีกเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเครื่องคือแบบแทบจะเหลือครึ่งเดียวเองวะเนี่ย perk อะไรโกงชิบหายนี่คือแป๊บเดียวคือเราปั่นแบบ อืมติดแบบตึงๆ <laughs> อย่างโคตรชอบอ่ะโอเคเดี๋ยวเมื่อกล่องเราหมดอืมหมดประโยชน์ละก็ อืมเก็บกุญแจแดงมาแล้วก็คุยไอ้สัก stack หนึ่งน่าจะกำลังดีอ่าปัดเครื่องแล้ว มาเรียบร้อยอ่าได้กล่องม่วงมาผมจะไม่ดิ่งไปคุยของเดียวแล้วกันนะไม่งั้นเราจะ ไม่ทำอะไรเลยโอเคเอา stack เอาไว้เครื่องนี้น่าจะกำลังแบบโอเคกว่าเอาลมไหนวะเนี่ยลมอ๋อลมนูนโอเคดีอยู่ โอ้โหกั้นเครื่องอีกแล้วถามจริงเถอะมาได้กล่องเขียวมาอีกอันนึงโอ้โหตอนนี้คือผมแทบไม่ทำอะไรเลยคือแบบวันๆไล่คุยกล่องเดียวเอาว่ะ killer กำลังจะไปตำเพื่อนแล้วแล้วผมติดที่เลียไงไม่รู้เรื่องรู้ราวสักอย่างโอ้ได้กล่องรัวเลยสุดยอดมากแล้วคือเครื่องนี้ได้ผลจาก buff เป็นมุมเราแผ่มันหายไปโคตรหลายเปอร์เซ็นต์เลย กดมาโอ้โหหายไปค่อนข้างเยอะเอาการอยู่นะถามจริงเดี๋ยวอันนี้เล่นมากี่ทีเองวะเนี่ยเครื่องเหลือแบบ เนี่ยสองเครื่องเนี่ยแล้วเครื่องอีกเครื่องนึงกำลังจะติดเลยเนี่ย <laughs> ผมว่า perk แมงมุมอ่ะมันโอเคนะขอแค่ใส่มาแค่คนเดียวอ่ะแล้วก็นี่ไงเครื่องติดไปแล้วอ่ะ perk บ้าบอเลยวะเนี่ยปรับมาซะแบบ ชิโกงชิบหายเลยอย่าไล่เราเราจะไปแบบเปิดประตูแล้วออก โอ้โหอะไรเนี่ยแล้วปล่อยมาโดนได้ยังไงก่อนอะไรจะแบบ แม่นขนาดนั้น เอ๋ว่าผมพับเลยแล้วก็โดด เพื่ออะไรก่อน เอ้ยโอ้โหมีการตันด้วยชิบหายละโอ้โหเพื่อนคนที่เทรดเราแบบโคตรสุดเลยแต่ เอาว่ะไล่สุดปะ เขาจะไล่ต่อปะเนี่ยเออเอาไงดีโอ้โหชิบละ โอ้โห ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นตัวนี้ที่ผมมีโอกาสการันตีล้มสูงมากเลยเนี่ย มีมันเก็บธงทันปะเนี่ย เก็บธงทันปะเนี่ยไม่ทันแน่เลยว่าล้มแน่เลยพับไม้ใส่ killer อืมเพื่อนออกเลยล้มหมดอย่างนี้ไปใครก็ต้องออกโทษโทษเมื่อกี้ตายโง่ไปหน่อย ได้กุญแจอีกแล้วเฮ้ยโอเค คุยต่อเลยผมว่าไม่เกินสิบวิเพื่อนน่าจะล้มแน่นอน อืมโอ้โหกุญแจม่วงสองอันเลยสุดจัด เรียบร้อยตั้งวงไพ่เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เครื่องทุกเครื่องจะอืมโอ้โหจะแบบ จะ skill check จะหายไปโคตรเยอะ เฮ้ยชิบหายละโอ้โหมันรู้ โอ้โหมันรู้ว่าเราสวดมนต์ตั้งวงไพ่ข้างล่างมันฟ้ามาตีเลยเว้ย อืมขอบคุณครับอ้ายผมไปละจะกลับมาซ้ำไหมไม่รู้แหละแต่ผมขออนุญาตกด อืม โอ้โหได้แผนที่แดงแล้วทำไมมันบั๊กอย่างนั้นวะเนี่ย เออโอ้โห killer ตามผมด้วยนะ เอาไงดีเนี่ยโอ้โหจะไปสวดมนต์จะไปตั้งมนต์เล่นไพ่ โดนอะไรก็ไม่รู้พังปะพังปะโอ้โหไม่ยอมพังด้วย แล้วรอบวนอย่างนี้โคตรตะลามหากากจะฉีกก็ฉีกไม่ได้นะเบเกอร์มันตามได้อะ มันตามได้ง่ายโอเคลองเชิงเขาด้วยก่อนแอดเดดเดเชิงเยอะก็ฉีกเลยละกัน โอเคต้องพังไม้แล้วฮะเฮ้ยตามผมเนี่ยดูทรงไม่น่าตามโอเคทิ้งไปแล้ว เอ้ยโอ้โห โอ้โหตกใจหมดอะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็แบบโผล่หน้ามาเอ้ยว่าผมฉีกเข้าไปเลยก่อนผมว่าห้องวีอยู่ตรงนี้แน่เลยเดี๋ยวทำไมไม่มีกล่องวะเนี่ย โอ้โหห้องวีอยู่ วีอยู่บ้านใหญ่เอ๊ะถ้าเกิดผมคุยกล่องเวทเกอร์จะได้ buff stack ไหม โอ้โห ไม่ได้ แล้วก็ ping ด้วยเอาวางไว้ก่อน เพื่อนก็ปั่นฟรีจุกฟรีเราทำอะไรเนี่ยมานั่งคุยกล่องเล่นเพื่อนด่าเอาไปเนี่ยตอนนี้โอเคสอง stack ละเอาเอากล่องมาคืนมา นี่ไงปั่นไปแล้วสองเครื่องเราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากวิ่งเนี่ยจะมาตั้งวงไพ่ได้โดนด่าแหลกแน่ตานี้โอเคไหนๆก็อย่างละอ่ะนั่งสวดมนต์ก่อนแล้วกันนะอืมบอกที่ว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเพื่อนลงไปแล้วสองคน <laughs> เพิ่งแบบสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็มาคุยกล่องกันเลยจะได้ stack ครบๆสักทีหนึ่งโอ้โหล้มสองเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค stack ครบหมดละรู้สึกว่าตอนนี้เครื่องโซนบนเราห้ามปั่นเลยเพราะว่ามันติดไปแล้วสองเครื่องอะโอ้โหแล้วตอนนี้คือเรโตจะแก้สถานการณ์ไหมนะอ๋อแก้ได้แล้วนี่ไงลุกมาหมดเลยโอเคหนึ่งสองกดอย่าพลาด เออหายไปโคตรตามเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้กดฟืดเฉย แน่ผมว่าเกิด เอาอะไรวะ เก็บอะไรของแม่งวะเนี่ยวันนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะเออโอเคผมว่านะถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งอ่ะเนี่ยเล่นสายเนี่ย คือเซอร์จะสบายทั้งเกมนะเพราะว่ามันปั่นแป๊บเดียวก็คือติดแล้วเนี่ยดูดิคือแค่แป๊บเดียวอ่ะอืม อืม regroup ให้คนนี้ก่อนก็ได้เขาเป็นคนเดียวที่จะไปช่วยเพื่อนได้เพราะว่าเราแบบติดสถานะนี้ไปแล้วอ่ะเราจะแบบ ช่วยอะไรใครไม่ได้เลยแหละโอ้โหชิปละเราต้องเปย์ไม้นะเราจะไปงกนะ แอะ โอ้โหบอกแล้วว่าผีปิงแดงดูดิพอไม้ไปแล้วยังโดนจกอีก เพื่อนเรามาแล้วดูดิเพื่อนเรากำลังขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> โอ้โหชิบละกำลังพ่นสเปรย์เมื่อกี้ มาปะเขาจะมาปะ เขาต้องมานะเพราะผมตายแล้วอะแต่ตอนนี้พี่บูนไม่ชิงลอยอยู่เอ มาปะโอ้โหไม่มาเฉย มันคงต้องเป็นผมที่ต้องปั่นไฟแล้วล่ะฮะไม่งั้นนี่คือแบบเราจะชิบหายมากกันเลยโอเคใส่แตกกับเครื่องนี้ไปเลยไม่อาถรรพ์แน่เลยเพราะว่าเครื่องนี้มันก็อยู่ใกล้แบบ killer แบบโคตรๆเลยเดี๋ยวเขาก็น่าจะต้องพุ่งมานี่ไงโอ้โหกันเครื่องแบบตึงๆโอ้โหกันเครื่องของลุงปืนด้วยนะกันนานด้วยโอเค killer เขาตามผมเว้ยเขาเลือกผมว่ะ ชิบหายละถ้าผมกลับไปนี่เครื่องนั้นไม่ได้ปั่นแน่เลยนะ ตามปะเฮ้ยตามจริงบอกเลยว่าชิบหายหมายถึงเพื่อนที่กำลังปั่นคนเนี้ยชิบหายแล้วคือเขาปั่นได้อย่างเยอะเบเกอร์ไฟปะเบเกอร์ไฟได้ปะเนี่ยโอ้โหได้ที่เก่งเกินผมว่าผมฉีกตรงนี้ก่อนดีกว่าน่าจะพอได้เล่นอยู่คิดว่าเอาดิว่าคนปั่นอะ คนปั่นกับคนคนใกล้ตายเอาใครเป็นผมเลือกคนใกล้ตายนะมันน่าจะแบบน่าจะโอเคกว่าโอ้โหโดนมาอย่างนี้เลยเหรอโอเคมันน่าจะแบบน่าจะได้เล่นเฮ้ยมุนบอกว่ะโอ้โหมุนบอกชิบหายละผมจะฉีกคำพำเมียวอะไรวะเนี่ย คือแบบจุดลงจุดเล่นก็ไม่ค่อยจะมีเอ้ยเขาไปไหนวะน่ะ ปั๊บเลย ขอญาตฉีกเข้าบ้านใหญ่ตอนนี้เอ้าทิ้งเฉยคือเราปูทางให้เพื่อนเยอะมากนะเรื่อง stack การปั่นฟงปั่นไฟอย่างเงี้ยคือมัน มันได้เยอะมากอะ เอ้าเราเขาปั่นแยกกันป่ะตอนแรกนึกว่าปั่นด้วยกัน โอเคว่าเดวิดคิงไม่น่าจะรอดอะ คือเหมือนเขาดิ่งไปหาเครื่องเดวิดคิงเฉยเรียบร้อยเดวิดคิงตุบ อืม bye bye ประตูอยู่โอ้โหอยู่คนละฝั่งอย่างนี้มันจะไม่มาแฮะน่าจะไปอ่าไปหาประตูโรโต้ มาดูกันว่าเขาจะลากมาหาผมไหมแล้วผมจะรอดหรือเปล่าโอ้โหตายมาสองตาแล้วแม่ย้อยเอาเรียบร้อยล้มไหนวะเนี่ยล้มนูน โอเคเพื่อนขอมาตานี้อย่างตึงอืม ใครมาทำตัวหลอยถ้วยตอนแบบต้นกีมจนเพื่อนแบบตายหมดไปบายเสียดายเรามาโซโล่อะถ้าเกิดผมมาตี้สี่เนี่ยผมว่าเซตนี้คือ โอ พี มากเลยนะโอเค จี จี แล้วกันตอนนี้